เอาแล้วเอาแล้วโอ้ยควายตกใจแต่เนี่ยตกควายเนี่ยหมดเลยครับ
จุกจุกไว้
ปวดแขน
ข้างไหนข้างนี้
พ่อ
ข้อลงเหรอ มาไม่ทัน
ว่าสัตว์นั้น
ใช่ดีได้เป็นไรมาก
อืม มันยังไม่เป็นแบบจะเจ็บกว่านี้ แขนเขินซ้น
สมองเบลอ
จะมีมุกอีก หัวเราะเลย
แขนเหรอ
หัวเน่าไก่หัวเราะ เต็มหัว
อะไรพี่ดิน
พี่ดิน เฮ้ยเลือด ไม่มี เลือดไม่มีเลือดไม่มีบอกเฉยๆว่าเลือดไม่มี มีไม่เห็นปะเห็นตัวร่วงปะ
ไม่ให้หนูวิ่งหนีก่อนนะ
พี่มาไม่ทันพี่ไม่นั่นกล้องเลย
ไม่เห็นว่ามันร่วงยังไงอะ
น้องเก็บครับพี่ต้องดูแล
เจ็บเยอะ
เรามาขี่ช้าง
ยัง
เชื่อ
อันนั้นน่าจะตายพี่
ถ้าถ้ายังไม่เป็นไรเดี๋ยวขี่เครื่องบิน
อืมขับเครื่องบิน
ถ้าเครื่องบินน่าจะขับได้ ตอนมีที่จับอะ
ยีราฟก็ได้ยีราฟก็ได้
อันนี้น้องมดตกควายนะครับนะเผื่อคนยังไม่รู้ครับน้องมดตกควายครับ
อย่าพูดดิอายเขา
แขนยังยกไม่ได้ครับตอนนี้ รอได้อยู่ยังตกไปได้
ข้างนี้ ออกแรงไม่ได้
ครั้งนี้เจ็บแต่ครั้งนี้ตบได้ อ๋อไหน
เอาหมอนอันไหนก็ได้
ใครไม่มี
มี เนี่ย
ไหน ไอ้สีแดงนี่แหละหยิบไอ้สีแดงไปแล้ว
ถามทำไมอะ
มันอยู่ใกล้กันไงมันคล้ายๆกันไง อะไรชุดชั้นในล่ะ เดี๋ยวพี่พี่ เดิน นี่ถอดชุดชั้นในไม่ได้ แล้วสายอะ
โอ้ยพี่อ่ะแล้วหนูเอาออกเองน่าจะหย่อนอยู่
เฮ้ยเดี๋ยว แค่ถอดนี่ก็ได้นี่
ไม่น่าเลย
ว้าอย่างนี้ก็เที่ยวไม่ได้เลยเราจะไปเที่ยวอยู่กันคืนนี้
จบละ
มาเฝ้าร้าน
เฝ้าถึงโจรมาก็ทำอะไรไม่ได้พี่ปล่อย <laughs> รีบใส่ข้างในเอาออกแล้ว
ก็ไปถอดข้างในสิข้างห้องน้ำนู่น
เสื้อเราพี่เสื้อข้างนอกอ่ะ
อ้าวลืมลืม
แล้วพี่ถอดข้างในถอดข้างในก่อนแล้วมาถอดข้างนอก
เข้าใจไหมได้ไหม
โอ้
ใส่ ใส่ไหมใส่ไหม
พี่ถอดข้างในก่อนแล้วพี่ก็ถอดข้างนอกทีหลัง แล้วหนูจะถอดเสื้อยังไงล่ะ
เออใส่ในห้องถอดในห้องน้ำเนี่ย
เอาแขนออกก็ได้เอาแค่แขนออก
ใส่เสื้อผ้าได้เปล่า
ไม่รู้ว่าต้องร้องค่ะ
เดี๋ยวใส่ให้ ทั้งถอดทั้งใส่ ป่ะดีกว่าอาบน้ำเสร็จยัง
ใช่แล้ว
เสร็จแล้ว เป็นไง
ใส่ไม่ได้
ใส่เสื้อไม่ได้
ใช่
ใส่ ชุดชั้นในไม่ได้
ใช่ ปิดไม่ได้
อือหือ ไม่ทายาก่อนเหรอ
พักก่อนก็ได้
อืมค่อยใส่ไปทายาในห้อง เดี๋ยวทายาให้น้องสเปรย์อันนี้เป็นสเปรย์ น้องตกควาย
โอ้ยต้องย้ำพี่อายเขา
เป็นไง
มันดุ้งเลย
มันเย็นๆปะ
มันไม่เย็นมันเพิ่งฉีด
ตรงไหนบ้างเนี่ย
มันเป็นแถบเดียว โอ้โห โอ้เข้าจมูก
อือหือ
คือสมองเลย
เอามาปิด
มึนอยู่แล้วมึนไม่ใหญ่เลย
ปิดจมูกเลยเอาผ้าปิด เออ
ไม่น่าเลย
รอบหน้าขี่ช้างเด้อ
ตายนะน่าจะตายนะพี่ดูแล้ว
ออกได้ปะ โชคเลยนะ
อาบแล้วอาบได้อาบแล้ว
เอาฝาปิดอ่ะ ใส่เสื้อเลยปะ มันฉุนจังวะยา ใส่ด้วยคืนนี้ก็นอนถอดเสื้อ เสื้อในมันเล็กไปเปล่า โอ้ยยังถึงไม่ถึงกันเลย
ใช่แล้ว
ก็เนี่ย
เอาละครอันที่ใกล้ใกล้ที่สุด
มันสุดตะขอแล้ว เองก็เอายางล้างแล้วทั้งนั้นน่ะ
ไม่ใส่แม่งอะ
มันแน่นเกินขยับไซส์ จะขยับไซส์จะลดความอ้วน
น่าจะเป็นที่นมหนูใหญ่เกินไป เสื้อพี่เสื้อ คอมันอยู่นี่
ใส่ ใส่ไง
ดึงขึ้น ไม่ใช่ดึงคอเสื้อ พี่แล้วเสร็จ <laughs> พี่อย่าฟองน้ำ
ห้องน้ำอยู่นี่น้องอยู่นี่ โอ้โห
โอ้
ดึงดิ
โอเค ได้แล้ว
เขาทียัง
น่าจะ หนูว่าอยู่ทำไมแปลกๆเออ
ได้ยังเขาทียังเขายัง
ไม่รู้ ไม่รู้
เออ
เขาแล้วมั้ง
เขาทีละเขาทีละ มันแขนสั้นหรือแขนยาวแล้วเสื้อเนี่ย
เนี่ยหนูใส่แขนขนาดนี้พี่ไม่น่าถามอย่างนั้น โอ้ย พี่ไม่ใช่
เออ
โอ้เบาพี่เบา
โอ้โหแล้วก็สรรหาใส่
ไม่พี่เป็นคนเลือกเองอะ
ก็ไม่รู้ว่ามันแขนยาว
หยิบบอกว่าเอาสีไข่สีไข่หยิบบอกเอาสีแดงนี่แหละแล้วบอกว่ามันแขนยาวอีกกันบอกอีก
ไม่รู้ว่ามันแขนยาวอ่ะ ไปตัดแขนออกไว้ สัน
โอ้ย
ตำหน้าขี่ช้างขี่ช้างแล้วก็ขี่ยีราฟ
ตาย น่าจะตายตั้งแต่ช้างแล้วล่ะ ควายยังขนาดเนี้ย
อืมเขาทีละ
ยัง
แล้วดึงเนี่ย
พี่จับนมหนูทำไมเนี่ย
ข้างนี้ปวดปะ ได้ปะ ข้างเนี้ย
คราวนี้ปล่อยมันพี่
เออข้างนี้มันก็ตกแล้ว หมดละ